สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ นี่วันนี้นะครับรถเก๋งเกียร์ออโต้ราคาเบาๆนะ แสนนิดๆนะครับคันนี้นะแสนนิดๆเท่านั้นที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ Honda Civic FD นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด นะคันนี้สวยสุดๆ ราคาเบาๆ แสนนิดๆเท่านั้นมามาดูมาชมเลยนะครับ มาเบิ่งเอาเด้ออีพออีแม่ข่อยนี่ไหมนะครับ สาวก FD นะครับ Civic FD รีบมาจับจองเลยคันนี้สวยสุดๆนะหน้าหลังเดิมเครื่องช่วงล่างดี ไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ หน้านะส่วนหน้าดูเลยเนี่ย ฝากระโปรงเดิมนะครับ กระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม คันนี้เป็นสีเทานะครับ สีเทาสีบรอนซ์เงินนะ สวยมากจริงนะครับ ราคาเบาๆเล้าใจเลยคันนี้นะ แสนนิดๆเท่านั้น Honda Civic FD เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันแปด นะ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนี่ไหมป๊าดงามอีหลีคันนี้นะครับนี่เฝ้ามาเอาเด้อผู้ใดหา Civic อยู่นะครับเนี่ย Civic นะคันนี้ Civic นะครับโฉม FD โฉมนางฟ้าเลยนะเนี่ยเครื่องเกียร์ดีมากนะครับคันนี้บอกเลยรับประกันการันตีเลยไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่แหมปะโทเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์ออโต้นะขับสบายเลยมานะครับ มาดูมาชมรายละเอียดนะ ส่วนไหนสำคัญสำคัญนะครับ เราจะพาดูพาชมนะนี่มาดูนะ มาดูสภาพภายในนะครับอ่ามาดูกันเลยนะ มืดไหม ได้ไหม อ่าได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเปิดรับแสงหน่อยนะครับ ได้สว่างขึ้นนะ นี่นะครับมาดูสภาพนะภายในนะ ภายในเดิมๆเลยนะ สวยมากนะครับ สะอาดสวยงามเลยป๊าดนี่ไหมงามคักงามเนี่ยอีพออีแม่นะครับ มาเบิ่งเอาเด้อนี่ไหม Honda Civic นะครับคันนี้นะ Honda Civic เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับ ราคาแสนนิดๆนะ ดูสภาพภายในเนี่ยภายในเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาเดิมกิ๊บเลยนะ สะอาดสวยงามมากเนี่ย ตึงเป๊ะเลยนะ ไม่มีริ้วรอยเลยนี่แหมป๊าดเบาะแหมเบาะงามอีหลีครับนุ่นนะเบิ่งเอานั่นนะนะครับ เนี่ยอ่ะดูเลขไมล์ด้วยนะครับ อ่ะดูเลขไมล์เลยนะ คันนี้นะครับเลขไมล์แท้นะเลขไมล์แท้สองแสนสามนะสองแสนสามปีสองพันแปดนะก็สมมาพาควรนะนะครับคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้ย้ำเลยรับประกันการันตีเลยนะ แผงประตูเดิมนะครับเนี่ยแผงประตูมาดูซูมตรงนี้หน่อยผู้ช่วย เนี่ยแผงประตูเดิมๆผ้ากำมะหยี่เนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ คงสภาพเลยนะนี่ไหมดูแลรักษารถได้ดีนะกระจกไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มาดูน็อตนะส่วนสำคัญสำคัญเนี่ยดูน็อตนะ น็อตประตูฝั่งขวานะครับเนี่ยยุ่ยติ้งครับเนี่ยน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดน็อตไม่ตีงเลยนะ ประตูเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยน็อตประตูนะเนี่ยเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดการแกะนะสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะครับ อ่ะมาดูขอบประตูป๊าดูพูดนะนะครับเนี่ยแกะดูแบบนี้เลยนะครับรถของเรานี่ไหมแกะให้ดูให้ชมอย่างนี้นะดูพูดนะเม็ดอาร์คนะครับรอยเว้ารอยบากเนี่ยของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนี่ไหมเนี่ยรอยเว้าเนี่ยแบบเนี้ยนะครับของเดิมโรงงานนะเม็ดอาร์คเดิมๆเนี่ยดูเลยนะครับอยู่เดิมคงสภาพเลยเนี่ยอยู่สภาพนี้นะสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแน่นอนนะเนี่ยที่สำคัญนะได้ซีวิกนะครับขับโกโก้เลยราคาเบาๆเนี่ยแสนนิดๆนะครับป๊อดนี่ไหมงามอีหลีครับคันนี้เออได้สภาพนะครับได้เกียร์ออโต้นะขับสบายเลยนะ เนี่ยอ่ะต่อไปมาดูนะครับเบาะแถวหลังนะ ภายในสวยมากนะภายในเนี่ยเดิมๆเลยนะเบาะเนี่ยสวยจริงๆเบิ่งเอาเห็นไหมเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาตึงเป๊ะเลยสะอาดสวยงามไม่มีริ้วรอยเลยนะเบาะนะนี่ไหมปกตินี่ขาดไปหมดแล้วนะผ้ากำมะหยี่เนี่ยขาดหมดแล้วแต่ว่า คันนี้นะคงสภาพเดิมๆเลยนะครับสวยมากสวยมากอ่า อ่ะต่อไปมาดูแผงประตูเนี่ยดู แผงประตูเดิมนะครับเนี่ยดูผ้ากำมะหยี่แต่ละชิ้นแต่ละจุดนะอยู่เดิมคงสภาพเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะนี่แหมป๊อเนี่ยจุดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ดูเลยนะครับ งามคักเนี่ยเฝ้ามาเอาผู้ใดก็ได้นะครับเนี่ยรถเก๋งเกียร์ออโต้ราคาแสนนิดๆนะเนี่ยคันนี้นะครับมาดู แผงประตูเนี่ยเนี่ยดูนะเราแกะให้ดูอย่างนี้จริงๆพูดนะพูดนะพูดนะเบิ่งเอาพุ่นไหม <laughs> เออง่ายให้เบิ่งคักแน่ได้พุ่นนะนะครับเบิ่งเอาเม็ดอาร์คขอบประตูเนี่ยรอยเว้ารอยบากเนี่ยดูเลยนะครับอยู่เดิมคงสภาพเลยนะอ่าดูเลยเนี่ยขอบประตูนะครับเนี่ยรอยเว้ารอยบากเม็ดอาร์คของเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนี่ไหม เนี่ยนะครับสบายใจเลยนะรถอยู่สภาพคงเดิมแบบนี้นะครับใช้งานยาวๆนะสภาพแบบเดิมเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้นะครับไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับอ่าสบายใจเลยนะเราให้ดูให้ชมรายงานสภาพที่เป็นจริงมากที่สุดนะครับไม่ต้องกังวลอ่าต่อไปมาดูห้องเครื่องนะครับมาดูสภาพห้องเครื่องเลยนะ นี่มานะครับมาดูเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องยนต์นี่เป็นส่วนหัวใจสำคัญของรถยนต์ทุกคันเลยนะมาดูด้วยกันชมไปพร้อมกันนะ ตัวนี้อ่าดูเลยครับนี่ นี่เป็นสภาพห้องเครื่องยนต์นะครับเนี่ยเครื่องยนต์คันนี้นะเครื่องยนต์นะเบนซินนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับได้เครื่อง ไอ วี เทค หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้านะเครื่องแห้งๆนะไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยสภาพเครื่องไม่เคยติดแก๊สนะย้ำเลยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะอ่ะดูแก้มหน่อยนะครับแก้มขวาดูเลย แก้มขวาเดิมนะครับซุ้มซอกเดิมดูเม็ดอาร์คนะเนี่ยเม็ดอาร์คซุ้มนะครับเดิมๆอยู่ครบเลยนะฝากระโปรงอ่ะไล่ไปเลยครับ เนี่ย ฝากระโปรงเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะครับเพื่อความสวยงามนะฝากระโปรงเดิมตะเข็บรอยเย็บเดิมสติกเกอร์เดิมยังอยู่นะเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมยังคงอยู่นะครับเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยดูเลยนะครับฝากระโปรงเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับอ่าชิ้นเดิมโรงงานขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะเนี่ยน็อตฝากระโปรงเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับฝาเดิมน็อตเดิมถอดเก็บสีนะเพื่อความสวยงามซุ้มนะครับซุ้มซ้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะนี่ไหมงามอีหลีครับคันเนี่ยแก้มซ้ายเดิมนะแก้มซ้ายเดิมคานหน้าเดิมหมุดดุมเดิมหม้อน้ำเดิมเนี่ยดูเลยนะครับนะสบายใจหายห่วงต่อไปติดเครื่องเด้อบาที่เนี่ยนะครับอ่านี่มาดูมาชมเลยนะครับรายงานกันอย่างนี้สภาพรถแต่ละคันของเราพวกน่ะปะโทนี่สตาร์ทตึมครับผมสตาร์ทตึมอีหลีได้นั่นไหมปะโทป๊อดเครื่องแหมแน่นตึ๊บครับแน่นตึ๊บเออฟังเอาบาดเนี่ยมามาฟังด้วยกันเลยนี่นี่ติดเครื่องแล้วนะครับติดเครื่องแล้วนะเครื่องแน่นๆเงียบๆไม่มีสั่นไม่มีเคกไม่มีโยกเลยดูเครื่องนะนิ่งๆเลยนี่ติดเครื่องอยู่นะครับเนี่ยติดเครื่องย้ำอีกครั้งนะเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นเครื่อง ไอ วี เทค นะหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้านะครับมาตรวจสอบเครื่องยนต์เนี่ยดูเลยเนี่ยดึงแส้ขึ้นมาไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับนี่เครื่องดีมากเกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดเลยนะรถสวยพร้อมใช้งานคันนี้นะครับราคาเบาๆเล้าใจแสนนิดๆนะแสนนิดๆเท่านั้นนะครับเนี่ยซีวิกเนี่ยเนี่ยอ๋อนี่ไหมได้สภาพนี้นะครับสภาพนี้ราคานี้ผมบอกเลยคุ้มมากนะใครหารถเก๋งนะครับรถเก๋งเกียร์ออโต้ใช้งานอยู่นี่มาเลยนะครับรีบมาจับจองคันนี้นะอ่ะต่อไปมาดูส่วนท้ายนะครับนี่ส่วนท้ายนะฝาท้ายเดิมนะครับฝาท้ายเดิมตัวนี้เรามีกล้องหลังให้นะติดเพิ่มมาให้เรียบร้อยเนี่ยกล้องหลังนะครับฝาท้ายเดิมนะครับเป็นเครื่อง ไอ วี เทค เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Civic FD นะอ่ะมาดูนะครับห้องเก็บของอ่ะมาดูหน่อยนะครับดูรายละเอียดกันเลยเนี่ยห้องเก็บของกว้างขวางเลยนะครับมีผ้ายางปูรองพื้นให้พร้อมเลยนะนี่นะครับกว้างเลยเนี่ยเครื่องมือมีนะครับยางอะไรอ่ะดูหน่อยดูยางอะไรหน่อยเนี่ยพูดไหมดูขอบนะยางอะไรไม่เคยใช้งานไม่เคยแตะพื้นไม่เคยลงพื้นเลยยางอะไรนะครับนี่ไม่เคยติดแก๊สนะรับประกันการันตีกันเลยนะครับนี่แม่ป้อนงามอีหลีนะครับอ่าอ่ามาดูแก้มนะครับดูแก้มดูขอบนะตัวนี้นะครับคันนี้เราแจ้งเรารายงานสภาพนะครับคันนี้อ่าก็มีการเก็บสีให้นะเราแจ้งเรารายงานนะครับเก็บมีการเก็บสีเพื่อความสวยงามนะแต่ขอบนะครับขอบตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมยังคงอยู่นะเก็บสีเพื่อความสวยงามนะแก้มขวา นี่นะครับอ่าเก็บให้เรียบร้อยนะครับนะฝาท้ายนะฝาท้ายเดิมนะครับฝาท้ายชิ้นเดิมเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการเก็บสีให้เรียบร้อยนะฝาท้ายนะครับเราแจ้งเรารายงานนะฝาท้ายชิ้นเดิมโรงงานนะครับชิ้นเดิมโรงงานนะคันนี้ก็ตามอายุนะครับการใช้งานของรถนะครับรถปี สองพันแปด นะอ่าก็มีการใช้งานนะครับอ่ามาดูแก้มซ้ายด้านหลังนะครับแก้มซ้ายด้านหลังก็เนี่ยดูเลยนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมมีการเก็บสีนะครับเก็บสีเพื่อความสวยงามให้เรียบร้อยแล้วนะเราแจ้งเลยนะเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับอ่า นี่ดูกันเลยนะครับนะมา อ่ะต่อไปนะครับมาดู นะรอบคันฝั่งซ้ายนะครับมานี่เดี๋ยวปิดประตูไว้ก่อน ดูสีสันรอบคันสวยนะคันนี้เป็นสีเทาสีบอลเงินนะครับนี่ไหมป้าดงามคักแก้มเนี่ยอีพออีแม่อ่ะมาดู นะครับภายในเนี่ย ดูภายในกันต่อนะนี่ นะครับสภาพภายในเนี่ยเดิมๆเลยนะครับสภาพเนี่ยแผงประตู แผงประตูฝั่งซ้ายนะครับนี่แผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้าดูเลยนี่นะเนี่ยผ้ากำมะหยี่เนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะคงสภาพเลยนะเนี่ยแม่ป้าเนี่ยดูแลรักษารถได้ดีนะครับเบาะภายในเดิมสวยกิ๊บเลยนะตึงเป๊ะไม่มีรอยขาดรอยย่นเลยนะผ้ากำมะหยี่เป็นอะไรที่ขาดง่ายแต่คันนี้ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับนี่ไหม งามโพดงามโพเลยขอบอกคันนี้ <laughs> เออเอามาต่อไปดูเลยนี่นะครับขอบประตู เนี่ยขอบประตูนะครับเม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับพุ่นอ่ะเขาแกะให้เบิ้งอีหลีได้พุ่นนะครับพาดูพาชมแบบนี้นะครับรถของเรานะนี่ ให้สมาชิกของเรานะครับได้สบายใจนะ เนี่ยสภาพรถจริงเป็นยังไงเรารายงานตามสภาพจริงนะครับ เหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับบางคนบางท่านอยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดนะเนี่ยเดินทางมาจะได้ไม่ผิดหวังนะครับอ่ะมา มาดูภายในด้านหน้าเลยนะครับ เนี่ยแผงประตูดูนะแผงประตูแต่ละบานเนี่ยเดิมๆเลยนะผ้ากำมะหยี่อยู่คงเดิมคงสภาพเลยไม่มีริ้วรอยขาดรอยถลอกเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานปกติคอนโซลเนี่ยดูนะมีมีพรมรองพื้นให้นะครับเนี่ย คอนโซลเดิมๆนะเนี่ยเขาไงให้เบิ้งบนนะนะครับคอนโซลเดิมๆนะสวยนะครับมีพรมนะมีพรมปูรองให้อย่างดีเลยนะครับแอร์เย็นหนาวเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้านะ เนี่ยดูเบาะเลยนะเบาะเดิมสวยมากนะครับไม่มีรอยขาดรอยย่นรอยถลอกนะสวยสุดๆเนี่ยคันนี้คุ้มนะครับอ่ะมาดูน็อต น็อตประตูเนี่ยฝั่งซ้ายน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงเนี่ยดูเลยนะครับเนี่ยน็อตตัวบนตัวล่างนะอยู่คงสภาพเดิมอ่ะมาดูเพจหน่อยนะครับเนี่ย เพจ Honda นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเพจ Honda เพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับของเดิมโรงงานนะครับ อ่ะมาดูต่อไปนี่ ขอบประตูเม็ดอาร์คดูเลยนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คอยู่เดิมครบนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยเนี่ยคงสภาพเดิมๆนี่ สบายใจหายห่วงนะครับ รถเก๋งนะครับคันนี้นะย้ำนะ Honda Civic โฉม เอฟ ดี นะครับ เอฟ ดี โฉมนางฟ้า เกียร์ออโต้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ปี สองพันแปด ราคาแสนนิดๆนะบ้าไปแล้ว <laughs> โอ้ย นี่ไหมนะครับ อ้าว มา ต่อไปมาดูภาษีเลยเนี่ย ภาษีเนี่ย ภาษีตุลานะครับ ตุลาหกแปดเลยนะ ปลายปีเลยเนี่ย ตุลาหกแปดนะครับ ภาษีหลังคาสีสันสวยงามนะครับ นี่ไหมปะโทเนี่ยรอยซีลรอยเย็บต่างๆของเดิมนะครับ อยู่ครบเลยเอามาดูขอบกระจกหน่อย เนี่ยผมขอนำเสนอนะ Civic นะครับเนี่ยให้ดูนะ Civic เนี่ยปกติขอบกระจกขอบยางพวกนี้แตกหลุดไปหมดแล้วนะ แต่คันนี้ยังอยู่นะ คงสภาพเลยเนี่ย ขอบกระจกนะครับเนี่ยอยู่เดิมๆเลยขอบยางนะสองฝั่งเอาผู้ช่วยดูสองฝั่งเลย นะครับ Civic นะผมบอกเลยผมผมขายมาหลายคันนะ Civic เนี่ยเออเนี่ยปกติยางพวกเนี้ยยางขอบกระจกเนี่ยแตกหลุด หายไปหมดแล้ว แต่คันนี้ยังอยู่เลยนะเนี่ยอยู่คงสภาพนะครับ สบายใจหายห่วงเลย สวยมากจริงนะ แสนนิดๆนะครับคันนี้นะแสนนิดๆเท่านั้นนะ อ่ะมานะครับ <coughs> นี่นะ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะครับ ส่วนต่างๆที่สำคัญเราพาดูพาชมรายงานกันอย่างนี้จริงๆนะ ย้ำกันอีกครั้งสำหรับรถคันนี้ Honda Civic โฉม เอฟ ดี นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ ปี สองพันแปด ราคาแสนนิดๆนะครับ แสนนิดๆเท่านั้น ใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ